ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จะมีเกี่ยวกับอะไรบ้างที่เราจะเรียนนี้ ก็จะมีทำความรู้จักกับคอมพิวเตอร์นะครับ คุณลักษณะเด่นของคอมพิวเตอร์ องค์ประกอบของคอมพิวเตอร์ และก็ประเภทของเครื่องคอมพิวเตอร์ และก็คอมพิวเตอร์ยุคใหม่นะครับ ไปกันเลยครับ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ คอมพิวเตอร์คืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชนิดหนึ่งนะครับ โดยยุคแรกๆนี้จะเป็นลูกคิดก่อนนะครับ แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ จนทุกวันนี้เป็นคอมพิวเตอร์หลากหลายแบบนะครับ โดยจะสามารถคำนวณนะครับ และก็วิเคราะห์ข้อมูลได้ตามคำสั่งที่มนุษย์ป้อนไว้นะครับ มาดูคุณลักษณะเด่นของคอมพิวเตอร์นะครับ หนึ่งนะครับ เรื่องความจำนะครับ ก็จะความเร็ว คอมพิวเตอร์นี่ก็จะปฏิบัติงานได้อัตโนมัติ และก็มีความน่าเชื่อถือนะครับ เรามาดูกันนะครับ ความจำก็คือเป็นความสามารถในการเก็บข้อมูลจำนวนมากนะครับ ในหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็เก็บไว้เป็นระยะเวลาได้นานแสนนานนะครับ แบ่งเป็นสองประเภทนะครับ หน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ ก็จะประกอบด้วยหน่วยหน่วยความจำหลัก ก็จะเป็นพวกฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หน่วยความจำสำรองก็ประเภทพวกแรมนะครับ หลักนี่คืออยู่ตลอด แรมนี่ก็คือถ้าหมดถ่านหรือหมดไฟในตัวก็จะหายไปนะครับ เก็บเพียงชั่วระยะหนึ่งนะครับ มาดูเรื่องความเร็วนะครับ คอมพิวเตอร์นี่มีความสามารถในการประมวลผลที่ใช้เวลาในระยะสั้นนะครับ โดยแล้วแต่เครื่องคอมพิวเตอร์ว่าจะมีความสามารถในความแรงของเครื่องมากแค่ไหนนะครับ ความจำนี้ก็เอ้ยความเร็วนี่ก็จะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปลักษณะเด่นของคอมพิวเตอร์นะครับ อันที่สามนะครับ การปฏิบัติงานอัตโนมัติ สังเกตว่าคอมพิวเตอร์นี้สามารถเขียนโปรแกรมไว้นะครับ เพื่อที่จะให้คอมพิวเตอร์นี้สามารถทำงานได้อัตโนมัติและต่อเนื่องนะครับ ได้อย่างถูกต้องนะครับ ตามคำสั่งที่เราทำไว้นะครับ โปรแกรมเมอร์ทำไว้นะครับ มนุษย์เป็นผู้กำหนดขึ้นนะครับคำสั่งที่จะให้ทำงานอัตโนมัติ มาดูคุณลักษณะเด่น อันดับสุดท้ายนะครับ ความน่าเชื่อถือเมื่อมีความเร็ว มีความถูกต้อง มันก็จะเกิดความน่าเชื่อถือขึ้นนะครับ ก็จะเกิดผลลัพธ์ที่ถูกต้องนะครับ ต่อไปมาดูองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีอยู่ห้าส่วนด้วยกันนะครับ มาดูส่วนแรกนะครับ ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์คืออะไร ฮาร์ดแวร์ก็คือ อุปกรณ์ ที่เรามองเห็นนี่ครับ เช่นว่า เมาส์ คีย์บอร์ด หน้าจอ อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ ฮาร์ดแวร์ สิ่งที่เรามองเห็น อุปกรณ์ที่เรามองเห็นในคอมพิวเตอร์นี่นะครับ ส่วนประกอบที่สำคัญนะครับของฮาร์ดแวร์ก็จะประกอบหน่วยรับข้อมูล หน่วยรับข้อมูลคืออะไรครับ หน่วยรับข้อมูลก็คือเช่นเมาส์ เวลาเราคลิกเมาส์ คอมพิวเตอร์จะรู้ว่าเราเลือก สมมุติคลิกข้างซ้าย จะรู้ว่าเราเลือกโปรแกรมนี้นะ คีย์บอร์ด คีย์บอร์ด เวลาเรากดกอไก่เข้าไปเงี้ย มันก็จะรู้ว่าเรากดกอไก่ นี่คือหน่วยรับข้อมูล หน่วยประมวลผล เมื่อรับข้อมูลแล้วก็จะนำไปประมวลผล ว่าเรา สั่งอะไรเข้าไป แล้วก็มีหน่วยความจำหลัก หน่วยความจำหลักก็พอเก็บข้อมูลเอาไว้ เช่นฮาร์ดดิสก์อะไรพวกนี้ครับ หน่วยแสดงผล output unit ก็คือ เช่นหน้าจอ ลำโพง โปรเจคเตอร์ อะไรเงี้ย คือแสดงผลออกมาให้เราเห็นนะครับ หน่วยเก็บข้อมูลสำรอง เช่นพวกแรม พวกอะไรนะครับ ซีดี อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนประกอบสำคัญของฮาร์ดแวร์ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เราไปเมื่อกี้ ต่อไปสองนะครับ ซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ โดยกำหนดเป็นชุดคำสั่งขึ้นมานะครับ เพื่อใช้งานในงานต่างๆ เช่นงาน เวลาเราไปถ่ายบัตรที่อำเภออย่างเงี้ย ก็เป็นระบบข้อมูลของ หน่วยงานนั้น คืออำเภออย่างเงี้ย ก็จะสามารถใช้ ใช้ในอำเภอได้ หน่วยงานภายนอกก็จะไม่สามารถใช้ได้ อันนั้นแบบปิด ถ้าแบบเปิดก็พวก เว็บไซต์ พวกอะไรเงี้ยครับ ต่อไปมาดู อัน องค์ประกอบที่สาม บุคลากรหรือผู้ใช้งานนะครับ บุคลากรหรือผู้ใช้งานก็จะแบ่ง ออกเป็นสามกลุ่มนะครับ ก็คือคนใช้คอมพิวเตอร์นี่นะครับ ก็คือแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือผู้ใช้งานทั่วไปนะครับ กลุ่มที่สองผู้เชี่ยวชาญ กลุ่มที่สามผู้บริหาร ผู้ใช้งานทั่วไปคือใครเอ่ย ก็คือพวกเรานี่นะครับ บางคนที่ใช้งาน อย่างเช่นเราปล่อยไวเลส คนที่ใช้ไวเลส ในคอมพิวเตอร์ซื้อบัตรไปใช้ อันนั้นแหละคือผู้ใช้งานทั่วไปหรือ user นะครับ ต่อไป ผู้เชี่ยวชาญก็คือพวกช่างเทคนิคนักวิเคราะห์ระบบคนเขียนโปรแกรม วิศวกรรมซอฟต์แวร์นะครับผู้ดูแล network อย่างเช่นที่ว่า wireless เมื่อกี้นะครับ คนที่เป็นช่างเทคนิคก็จะเป็นคน ทำระบบไว้นะครับอันนี้เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญ นักวิเคราะห์ระบบคือใคร คือวิเคราะห์ระบบนี้เพื่อจะสร้างขึ้นมา เป็นคน เขียน การทำงานของระบบขึ้นมา แล้วก็คนเขียนโปรแกรมก็นำไปเขียนโปรแกรมเพื่อจะให้ ได้มาตามความต้องการ นะครับ มาดูกลุ่มผู้บริหารก็คือผู้บริหารด้านสารสนเทศนะครับ เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นี่นะครับ อันนี้คือกลุ่มผู้บริหาร ต่อไปมาดู องค์ประกอบที่สี่ข้อมูลและสารสนเทศนะครับ อย่างที่เราพูดไปเมื่อครั้งที่แล้วข้อมูลก็คือ อ ที่ได้มาจากการสำรวจหรือได้มาจาก สิ่งของบุคคลสถานที่ เมื่อนำเอาข้อมูลมาประมวลผล ก็จะกลายเป็นสารสนเทศนะครับ เพื่อนำไป วางแผนในการใช้นะครับ เช่นนะครับ มีข้อมูล ผ่านการประมวลผลด้วยคอมพิวเตอร์ก็จะกลายเป็น สารสนเทศนะครับในรูปแบบรายงานและสรุปเป็นกราฟส่งผู้บริหาร นะครับ ต่อไปมาดู สารสนเทศมีคุณสมบัติยังไง ก็ต้องมีความสัมพันธ์กัน นำมาประยุกต์ใช้นี่ได้นะต่อเนื่องทันเหตุการณ์ปัจจุบันนะครับ มีความทันสมัย ทันไม่ใช่ทำตั้งแต่สิบปีที่แล้ว ไม่ทันสมัยเอามาใช้กับปัจจุบันไม่ได้นะครับ ถูกต้องแม่นยำก็ต้องถูกต้องนะครับคำนวณได้ถูกต้อง มีความรัดกุมนะครับข้อมูลนี่คือ กระชับไม่ยาวนะครับ มีความสมบูรณ์ คือรวบรวมข้อมูลที่เขาต้องการรู้ไว้ หมดนะครับ มาดูองค์ประกอบ ที่ห้านะครับ กระบวนการทำงาน หมายถึงขั้นตอนที่ผู้ใช้ต้องทำตามนะครับในการ ทำงานบางอย่างจากคอมพิวเตอร์ อย่างเช่น การไปฝากถอนเงินใน เอ ที เอ็ม นะครับ ขั้นตอนหนึ่งก็จะเป็น จอภาพแสดงข้อความเตรียมพร้อมที่จะทำงานอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็สอดบัตรพิมพ์รหัส เลือกรายการใส่เงินที่ต้องการ แล้วก็รับข้อมูล รับไว้ ไอ้รับเงินนะครับ แล้วก็รับบันทึกรายการแล้วก็เอาบัตรคืนนะครับอันนี้คือกระบวนการทำงาน ถ้าใครทำลัดขั้นตอนก็อาจจะ ทำไอ้ ไม่สำเร็จนะครับ ตามกระบวนการของคอมพิวเตอร์ ก็จะไม่ได้เงินออกมานะครับ ไม่สอดบัตรนี่กดรหัสก็ไม่ได้นะครับ ต้องทำตามขั้นตอนนะครับ มาดูประเภทของคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะแบ่งเป็น ทั้งหมด ห้า ประเภทนะครับ ก็จะมีซูเปอร์คอมพิวเตอร์ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ มินิคอมพิวเตอร์ ไมโครคอมพิวเตอร์ และก็คอมพิวเตอร์มือถือนะครับ มาดูซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ เป็นคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่นะครับ มีราคาสูงมากนะครับ มี ความเร็วสูงนะครับ สามารถก็จะใช้กับพวกองค์การนาซาควบคุมสถานีอวกาศอะไรเงี้ย สำรวจแหล่งน้ำมันอย่างนี้นะครับ ต่อไปก็เมนเฟรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะเล็กลงมานิดนึง ราคาก็จะถูกลงกว่านิดนึงนะครับ แต่ก็ยัง ค่อนข้างแพงอยู่ จะไม่ใช้ในธนาคารนะครับ โรงพยาบาล นะครับ ต่อไปก็มินิคอมพิวเตอร์นะครับ มินิคอมพิวเตอร์นี่ก็จะเล็กลงมาอีกนะครับ ส่วนมากก็จะไปใช้ในงาน ควบคุมเครือข่ายนะครับ พวกเซิร์ฟเวอร์ พวกอะไรเนี่ยในองค์กรนะครับ ต่อไปคอมพิวเตอร์ไมโครคอมพิวเตอร์นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลเรานี่เอง ก็จะมีแบบ พี ซี Personal Computer Notebook แล้วก็พวก นี้นะครับ แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ ต่อไปคอมพิวเตอร์แบบมือถือ ทุกวันนี้ก็เยอะมากนะครับ พวกสมาร์ทโฟน iPhone iPad อันนี้คือคอมพิวเตอร์แบบมือถือนะครับ เราก็ มาดูคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ คอมพิวเตอร์ยุคใหม่ก็จะมีคอมพิวเตอร์แบบ เดสก์ท็อปนะครับ จะมีแบบโน้ตบุ๊ก โน้ตบุ๊กก็เราคุ้นเคยอยู่แล้วนะ เน็ตบุ๊กนะครับ แท็บเล็ต พี ซี พี ดี เอ นะครับ แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ นี่คือคอมพิวเตอร์ยุคใหม่ในปัจจุบัน คอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปคืออะไร คอมพิวเตอร์ พี ซี ที่เราใช้ในปัจจุบันนะครับ แต่ว่าจาก ที่มีจอใหญ่ๆ ทุกวันนี้ก็จะเป็นจอแบนหมดแล้วนะครับ ราคาก็ค่อนข้างถูกนะครับตัวนี้ ต่อไปโน้ตบุ๊กคนคุ้นเคยกันอยู่แล้ว คงไม่ต้องอธิบายมากมายนะครับ มีน้ำหนักเบาเคลื่อนที่ได้ง่ายนะครับ สามารถพกพาไปไหนได้สะดวก เด็ดบุ๊กนะครับ บางคนอาจว่าเด็ดบุ๊กคืออะไร คือมัน คล้ายๆโน้ตบุ๊กจัง มันคล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ จะเล็กกว่าโน้ตบุ๊กนะครับ เวลาพกพาง่ายๆครับ ก็คือพกพาได้สะดวก ไม่หนักนะครับ ต่อไปแท็บเล็ต พี ซี แท็บเล็ต พี ซี แล้วก็คุณคุ้นเคยกันนะครับ ทุกวันนี้ ใช้เยอะเหลือเกิน ก็จะเป็นแบบแบนนะครับ หรือว่าแบบที่เป็นต่อ คีย์บอร์ดได้ด้วย สามารถพกพาได้สะดวกนะครับ กว่าเล็กกว่าโน้ตบุ๊กอีกนะครับ ต่อไป พี ดี เอ ก็จะประกอบด้วย สอง อย่างนะ คือ Palm กับ Pocket พี ซี Palm สมัยก่อนนี้ก็จะใช้ บันทึก อ่า บันทึกความจำอะไรเงี้ย ต่อไปก็พัฒนามานะครับ ก็เรียกว่า Palm โอ เอส ไป Pocket พี ซี ก็จะ